วัดสายตาทำไมต้องแบบละเอียดมากใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เข้าใจแล้ว เพราะว่ามันจะได้เหมาะกับสายตาของเราโดยเฉพาะเลย และเวลาใส่เนี่ยชัดสบายตาแล้วก็ไม่ปวดหัว เรียกว่าเป็นแว่น progressive เฉพาะบุคคลจริงๆครับ วันนี้พี่เอกกี้ก็อยู่ที่ร้านนี้เลยนะครับ ISOPTIK ตึก AA รัชดาภิเษกนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาตัดแว่นทุกคนนะครับเพราะว่าพี่เอกกี้เนี่ยเป็นคนสายตายาวเวลามองเนี่ยมองสคริปต์ต้องมองอย่างนี้แล้วนะ <laughs> คือเป็นคนที่ต้องถ่ายรายการในสตูบ่อยๆเนี่ยบางทีถ้าเจอแสงเยอะเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องตาล้าตาพร่าสายตายาวมองสคริปต์ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาตัดแว่นนะครับเป็นเลนส์ progressive ที่เฉพาะบุคคลเลยนะฮะที่นี่เขาเด็ดนะทุกคนตามพี่เอกกี้เข้ามาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขั้นตอนแรกพี่เอกกี้ทำอะไร
เดี๋ยวเรามาซักประวัติกันก่อนค่ะ
ประวัติ search ใน Google สิ
อันนี้จะเป็นการซักประวัติเพื่อที่จะทราบว่าไลฟ์สไตล์ของพี่เอกกี้โดยปกติแล้วในวันหนึ่งเนี่ยใช้สายตากับอะไรบ้างในแต่ละวัน
สายตา
ข้อมูลอันนี้เราจะเอาไปให้อาจารย์โบบิเขาออกแบบโครงสร้างเลนส์ให้พี่เอกกี้ มันก็จะเป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงสำหรับพี่เอกกี้คนเดียว
เลิศขั้นตอนแรกก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็จะถามพี่เอกกี้รายละเอียดเยอะมากๆ
วันหนึ่งใช้มือถือกี่ชั่วโมง คอมพิวเตอร์กี่ชั่วโมง ดูทีวีกี่ชั่วโมง เล่น iPad ไหมหรือว่า PC คอมอะไรอย่างนี้ไหมนะคะ
ข้อมูลที่ถามพวกนี้เนี่ยเพื่อที่จะทำเลนส์ progressive เนี่ยให้เหมาะกับสายตาของพี่เอกกี้โดยเฉพาะเลยซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเวลาเดินหรืออะไรก็ตามถ้าเป็นเลนส์ progressive เนี่ยเราหันซ้ายหันขวาเราจะไม่ปวดหัวไม่มัวตาจ้ะ หลังจากที่เราเช็คพฤติกรรมในการใช้สายตาของเราแต่ละวันแล้วนะครับเราก็ไปหาจักษุแพทย์นะครับเพื่อวิเคราะห์สุขภาพสายตาของเราเบื้องต้นครับหลังจากนั้นนะฮะก็มาตรวจวัด center ของตานะครับเขาก็วัดม่านตา 3 ระยะเลยนะฮะเพื่อตรวจว่าตาเราเนี่ยโฟกัสยังไงในแต่ละช่วงนะครับเพื่อให้เลนส์ progressive เนี่ยวางตำแหน่งโซนตาถูกต้องตามการมองแบบชัดเจนเลยทุกคนต่อมาก็คือการวัดระบบการมองเห็นด้วยระบบดิจิตอล3มิตินะครับมันคือการดูว่าตาเราเนี่ยทำงาน2ข้างเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงเพื่อให้เลนส์เนี่ยรองรับการมองเห็นแบบธรรมชาติเราวัดไป3เครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกว่าวัดกันแบบละเอียดมากนะฮะวัดเครื่องนั้นเครื่องนี้แล้วแบบแต่ละเครื่องนี่ใช้เวลานะทุกคนต้องบอกว่าละเอียดจริงๆไม่เหลืออะไรให้แบบว่าเบลอแล้วฮะเพราะในสายตาชัดแน่นอนวัดสายตาเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าขั้นตอนยังไม่จบนะครับทุกคนเราไปขั้นตอนต่อไปดีกว่าไปละเอียดจริงเห็นไหม ขั้นตอนต่อไปนะฮะจะเป็นการทดลองเลนส์ progressive นะฮะที่เหมาะกับสายตาของเรานะครับซึ่งเลนส์ progressive เนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งทุกตัวของเลนส์นี้นะฮะอาจารย์โบบิกเป็นคนคิดค้นเองเลยนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงครับอาจารย์
อันนี้จะเป็นชุดทดลองเลนส์ progressive เฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวด 3 มิติ bespoke ที่จะออกแบบตามพฤติกรรมการใช้สายตาจริงของผู้ใช้แต่ละคนอย่างเฉพาะเจาะจงใส่ไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้คุณเอ็กกี้เนี่ยเหมือนได้กลับไปย้อนวัยกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งมันจะชัดทุกระยะในเสี้ยววินาทีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดอย่างรู้สึกสบายที่สุดเหมือนกับแว่นตาเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกายไปเลย
คุณที่อื่นไม่มีอย่างนี้นะที่อื่นแบบเลนส์ปุ๊บเสร็จปุ๊บไม่มีการมาเดิน test อย่างนี้นะแล้วก็ใส่แล้วก็มัวแต่นี้ต้องเดิน test ก่อนมันจะได้รู้ไงว่าเวลาเราใส่เลนส์ progressive อะก้มเงยก้มเงยอะมันจะไม่ปวดหัว เราก็วัดสายตาแบบละเอียดไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยขอเลือกกรอบที่แบบเหมาะกับหน้าตาของพี่กี้จะได้ดูดียิ่งขึ้น มีแบบไหนยังไงบ้างฮะ
ที่ลูกค้านิยมกันนะคะ ก็จะมีเป็นกรอบแว่นที่เรียกว่ากรอบเจาะจะเหมาะสำหรับคนที่ใส่แว่นแล้วเหมือนไม่ได้ใส่
อุ้ยอันนี้ดีนะ มันยืดหยุ่นเนาะเบามากเลยอะแพงๆมีมา
แพงมีค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ ยินดีมากถ้าด้านนี้จะทำจากทองคำแท้ค่ะ
อันนี้อะไรฮะ
ก็จะมีพวก rose gold white gold yellow gold black gold platinum อย่างอันนี้ก็คือจะเป็นทำมาจาก yellow gold ค่ะ
ทองคำแท้ทั้งอันเลยอุ้ยอันนี้ก็สวยเนอะ 23,800 จ้า
อันนี้ก็คือวงแหวนที่เห็นด้านในนะคะ จะทำจากเขาสัตว์ มันจะมีลายเฉพาะเจาะจงของเขาเลย แล้วก็แป้นจมูกอันนี้ก็จะทำจาก rose gold ขาแว่นทำจาก rose gold ใช่อันนั้นจะขายดี
โอเคขายดีจ้ะให้สำหรับผู้บริหารจ้ะ <laughs>
ด้านนี้ก็จะเป็นกรอบแว่นที่ทำจากไทเทเนียมนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเราจะสามารถสั่งไซส์ไหนก็ได้ ความยาวขาเท่าไหร่ก็ได้ หน้าแว่นเท่าไหร่ก็ได้
เอาละ
สีก็จะมีให้เลือกอีก 46 สี
ที่นี่มีแว่นให้เลือกเยอะมากๆนะครับ หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะฮะ แล้วก็หลากหลายวัสดุด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้กรอบมาแล้วนะครับพี่กี้ก็จะเลือกแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเบาๆ แล้วก็เหมาะกับตัวเองด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมา fitting กันเนาะ เวลาใส่จะได้แบบตรงกลางพอดี แล้วเราก็ fitting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะวัดทุกองศาบนใบหน้าของเรานะฮะเพื่อให้เรานี่ใส่สบายแล้วก็มองชัดที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งนะฮะแว่นนี้ไปทำเลนส์ progressive ที่เยอรมันนะครับ เธอ professional มากไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะ อันนี้ก็คือแว่นเลนส์ progressive ที่เรารอคอยมากว่า 1 เดือนนะครับ ใส่แล้วก็คมชัดสบายตานะฮะสบายใจด้วยนะฮะสบายกระเป๋าด้วยจ้ะอย่างเดือนที่แล้วที่มาวัดสายตาใช่ไหมฮะทำไมต้องแบบอุ้ยวัดละเอียดมากใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เข้าใจแล้ว เพราะว่ามันจะได้เหมาะกับสายตาของเราโดยเฉพาะเลย และเวลาใส่เนี่ยชัดสบายตาแล้วก็ไม่ปวดหัว เรียกว่าเป็นแว่น progressive เฉพาะบุคคลจริงๆครับ ใครสนใจนะฮะจะมาตัดแว่นเลนส์ progressive นะฮะก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ ISOPTIK นะครับอยู่ตึก AIA รัชดาภิเษกนะฮะราคาเริ่มต้นหมื่นไปจนถึงหลักแสนนะครับแล้วแต่เลยนะครับทุกคนจะตัดแว่นทั้งทีเนาะก็ต้องตัดที่ดีๆ มีผู้เชี่ยวชาญดีๆ แล้วก็ professional นะครับ